สวัสดีเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วในช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Captain Tsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาให้กำลังใจในการดูคลิปของผม รบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ วันนี้มีตู้ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ เราไปดูตัวอย่างของนักเตะที่เข้ามาใหม่ในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ นี่คือตู้ที่เข้ามาใหม่นะครับนำทีมมาโดยเลโอนะครับ ตามติดมาด้วยเปเป้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอัลเบอร์โตนะครับ วันนี้ผมอยากได้ Leo นะครับ ผมจะไป ห้า step นะครับ แต่ถ้าได้ Leo ก่อนผมจะหยุดนะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ไปลุยกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห มาแบบนี้พุสี่อันอย่างนี้มีลุ้นนะครับ
行くぞ。ここは華麗に決めてみせよう。
โอ้ เกลือนะครับ multi แรก มาต่อกันที่ multi ที่สองกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห เมื่อกี้สี่พุยังเกลือนะครับ คราวนี้น่าจะเกลือนะครับ
それじゃあ行くよ。
เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะครับ มีแสงแบบนี้โอ้ มาครับ แต่ไม่ใช่หน้าตู้ครับ ไปต่อกันที่ multi ที่สามนะครับ Leo มาสักทีเถอะ โอ้โห ไม่มีพุเลยนะครับ ดีนะครับ ที่ multi นี้การันตี เอส เอส อาร์ นะครับ
それじゃあ行くよ。
โอ้ ไม่ใช่หน้าตู้นะครับ
トータルフットボールをなめるなよ。
คริสมันนะครับผมโอ้ มีฟุ้งฟิ้งแบบนี้มาเลยก็ดีนะ
よし、このまま行こう。やってやるさ。
いけอืมไม่ใช่หน้าตู้อีกแล้วครับ มา multi ที่ห้านะครับ การันตี เอส เอส อาร์ หน้าตู้หนึ่งตัวครับ
エースはこの俺だ。け翼。
เลโอ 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 yes
サンタアナとの勝負で世界一を目指すんだ。
โอ้ในที่สุดผมก็ได้ Leo นะครับ ผมอยากได้ Leo มากเลยนะครับ ในตู้นี้ เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิด ห้า step ห้า multi นะครับ เพื่อตามหา Leo นะครับ วันนี้ผมก็ได้ Leo อย่างที่ผมต้องการด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน